โอเค มา Magic Missile เฮ้ยโคตรตึง Fireball Fireball Fireball
Repair
Fireball
Fire
Magic Missile
Make
Fireball.
Fireball
Fireball. Fireball. Fireball.
Oh, what? What? Fireball. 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 อุ๊ย Fireball. Magic Missile. Bye bye. Fireball.
No, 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 no.
Fireball. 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 What? เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยที่สามเฮ้ย
มันเข้ามันเข้าเล่นไงครับผม
พอท่อไง เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมานี่มานี่มานี่ตรงนี้ตรงนี้ พอท่อพอท่อพอเล่นเลยนะ
อ๋อโอเคกูรู้ละ
Fireball. Fireball.
Fire
เฮ้ยมันไม่โดนใครเลยวะ
Magic missile.
อุ๊ยแข็ง Fireball. Fireball.
Magic
Fireball.
Fire
Fireball. Fireball. Fireball.
Fire
โอ๊ยแข็งไปทำไมวะนะ
บอ
Fireball.
Magic Missile Missile
Fireball.
Missile Missile Missile
Fireball.
Fireball
Fireball.
Fireball
Fireball.
Fireball
ลอยสูงยังวะ
Magic Missile
Fireball.
Fireball Fireball
Fireball.
ฝันดีน้องชาย Fireball
Lightning
Fireball
Repair
ที่สอง
ร้อย
ก็มาดิครับ
ราชา
ก็มาดิครับ ที่สองอะครับ ขออะไรก็ได้
เฮ้ยน้องได้ได้คาถาใหม่เว้ย
เอ้ย ได้สวิช ขอเจอหน่อยเถอะ สวิช
Holy Light Holy Light
Fireball Fireball Switch
Lightning
Switch มันไปสวิชอันนี้ออก อันนี้ Fireball Fireball
Fireball
Switch
ว้าว ไฟ ไฟ
Switch มันใช่สวิตช์ไทยเหรอเฮ้ย Switch Switch Fireball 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 มานี่มานี่มานี่ Fireball ลาก่อย Fireball
สิ่งไม่ตาย
Rock
อย่าทำไรอุ้ย
ขอโทษครับ Fireball
ไฟบอลไฟบอลไฟ
Fireball
เป็นไงวะ
Fireball
มิสไซ โอ้ย
เฮ้ย Switch Fireball
มิสไซ
Fireball Lock Fireball Fireball
Fireball.
Fireball
Fireball.
Switch Fireball Switch Fireball
Fireball
อย่าไปใช้สวิตช์เลยอย่าไปใช้สวิตช์มันเสียเวลาสวิตช์มันสะกดยากมันสวิตช์มันสวิตช์
ใช่ปะ สวิตช์
ใช่มันสวิตช์ ใช่สวิตช์
สวิตช์
มันถึงจะโดนอ่ะ
โคตรยากเลย
เออ มันใช้ยากมันใช้ยากเว้ยอย่าไปใช้เลยแล้ววะ
ออกไปเปลี่ยนได้ไหมเนี่ย
ออกไปได้อะต้องตายเลย
มันต้องจบก่อนใช่ปะ
ตีตัวไปเอา ไม่ไม่ไม่ฆ่าตัวตายก็ได้ให้ผมฆ่าเนี่ยมันก็ออกไปแล้วมันก็จะมีกลับไปล็อบบี้ให้ไปเปลี่ยน
เอาดิเอาดิเอาดิ
Lightning Fireball
Fireball อุ้ย
Lightning
ตายเองได้ไงนะ
ตาย
ตาย
ทำไมตายเอง